เศรษฐกิจแบบนี้ ใครๆก็อยากขายบ้านใช่ไหมคะ แต่รู้หรือไม่คะว่าการขายอสังหานั้นไม่ได้ง่ายแบบที่คุณคิดค่ะ ไม่เชื่อเหรอ ดูสิคะ โล่งเชีย เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ หาคนซื้อยากมาก คนกู้ก็กู้ลำบาก แต่ว่าจะทำยังไงได้ ถ้าเรามีอสังหาทั้งที แล้วต้องการใช้เงินนี่เลยค่ะ ลองมาทำจำนองขายฝากดูนะคะ กับที่แพรลินที่ Land for Loan ค่ะ เอามาทำจำนองขายฝากไปก่อนนะคะ ก่อนทำขายจริง ได้เงินไปหมุนใช้ก่อน แถมตอนขายอสังหาจริง ก็นำเงินมาไถ่ถอนได้ แถมเมื่อตอนที่ขายโดยมีระยะเวลาทิ้งไว้เนี่ย คุณจะได้ไม่โดนกดราคาไงล่ะ ก็จะได้เงินกลับไปแบบเป็นกอบเป็นกำนะคะ เพราะว่าทำธุรกรรมกับที่ Land for Loan ด้วยเหตุผลนี้แหละ เลยมีลูกค้าที่มาทำกับ Land for Loan ของเรานะคะ มากกว่า หนึ่งพัน เคสค่ะ และลูกค้าทุกรายนะคะ ก็จบกลับไป happy ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าด้วยธุรกรรมของเราเนี่ยถูกกฎหมาย น่าเชื่อถือ ดังนั้นแล้วสำหรับใครนะคะ ที่มีโฉนดอยากจะมาลองปรึกษากับที่ Land for Loan ดู ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ เพราะที่ Land for Loan จบที่นี่ดีที่สุดค่ะ